เสร็จจาก บี เอ็ม ไปแล้วนะครับ ก็ต้องมาจัดต่อกับ Toyota Revo คันนี้โอ้ยจัดส่งมาให้แล้วนะครับพวย ออกรถเจ็ดร้อยผ่อนเจ็ดร้อยครับโคตรสุดโคตรสุดครับผมนะเงื่อนไขนี้เฉพาะเจ็ดคนแรกเท่านั้นที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามานะครับแต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็คอมเมนต์ว่าป๊อปอายจัดให้ก็ได้ครับผมว้าวว้าวว้าว ผมมันที่สุดครับพี่อ่ะให้ดูเลยครับผมเจ้าตัวนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะครับโคตรสวยพี่ตัวนี้ผมจัดลงแม็กมาให้แล้วนะนี่ให้ดูครับพี่แม็กเวลครับสวยๆเลยตัวนี้เป็นไงขอบสิบแปดนะครับผมบอกแล้วธรรมดาโลกไม่จำครับพี่เป็นไงเออบางคนบอกว่าเฮ้ยคันนี้สุดๆได้เท่าไหร่น้องป๊อปสี่ห้าแสนปะ นะครับตัวนี้เป็นตัว Z Edition ด้วยนะครับก็สี่ห้าแสนครับขายไม่แพง ออกรถเจ็ดร้อยผ่อนเจ็ดร้อยปีหน้าผ่อนแพงแน่นอนโปรโมชั่นแน่นอนแปดเก้าพันปะ ตามนั้นครับพี่ โคตรสุดครับผมบางคนบอกเฮ้ยมาขายได้ไงราคานี้นะครับเรารับประกันนะไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่นะครับถ้ามีผมยินดีซื้อคืนเลยนะพี่นะสำหรับรีโวตัวนี้สวยปะ โคตรได้ครับผมนะ แถมครับรับประกันหลังขายอีกสองปี สองหมื่น โลทั่วประเทศด้วยพี่เอาไปเลยครับเอาให้จุกๆนะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมานะครับเรามีบริการเซ็นหนึ่งที่ส่งถึงที่ฟรีทั่วประเทศครับลูกค้าเป็นไงไม่สะดวกมาผมก็ไปหาได้ไม่ใช่ปัญหานะครับออกโคตรง่ายบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำครับแถมอนุมัติภายในวันเดียวด้วยนะสำหรับรีโวครับจัดทรงให้สวยๆเลยครับพี่เออลองดูแล้วกันนะวันนี้บอกครับโอ้คันนี้เหมือนจัดท่อมาให้ด้วยนะครับ อยากได้แบบไหนบอกผมของผมดูแลลูกค้าได้หมดอยู่แล้วแหละนะครับใครที่ชอบวันนี้บอกกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามานะครับ ถ้าคิดว่าคอมเมนต์อะไรไม่ออกนะครับก็พิมพ์ว่าป้ายจัดให้ก็ได้นะครับอย่าลืมนะเจ็ดคนแรกโทรมาที่เบอร์
ศูนย์แปดแปดหกแปดห้าสองเก้าศูนย์หนึ่งครับ
หรือแอดไลน์มาที่ แอท พี โอ พี เค ครับยังไงนี้ขอบคุณทุกคนมากเลือกคุณภาพเลือกความค่าเลือกผมเลยครับป้ายสำหรับโต้สวัสดีครับ